เช้านี้ก็เหมือนเดิมครับเช้านี้เอาอาหารให้ตั๊กแตนมึงดูพี่น้องมันกินมึงดู เอ้ออ้อย เอามาให้กินสามกำเกลี้ยงตับเหลือแต่ไส้ เบิ่งบัดนี้ มื้อนี้ได้เพิ่มอาหารขึ้นอีกจักหน่อย สามไส้ วันนี้เพิ่มเป็น สามกำวันสามไส้อันวันนี้เพิ่มเป็นสี่กำวันนี้พี่น้อง โอ้ยกินพี่ดึกพี่ดำ ตั๊กแตน ผมอาหารให้ ให้ลูกๆตั๊กแตนคือ อ้อยใบอ้อยอย่างเดียวครับใบอ้อยอย่างเดียว อาหารโปรดของมัน เพราะว่า ใบอ้อยยังมาเช้ามากินเหลือแต่กลางผมเอาให้เบิ่งนั่นแหละเหลือแต่ไส้ เมื่อวานเอาให้ เอาให้เอาให้สามกำ มื้อนี้เพิ่มเป็นสี่กำมื้อนี้ ใบอ้อยอยู่นาบ่อึดบ่อยากอยู่บ่ยากระถางลงอยู่แล้วใบอ้อย ยามตัด บ่ได้เสาะใบยากครับไปดีใบอ้อยไว้เลย จงมันทั้งเครื่องขึ้นยอดมันขึ้นโป่งไปอีก เอาเลาะเอาส่วนกลางมันใบอ้อย ครับใบอ้อยเอาเลาะเอาส่วนกลางมัน ช่วงบนก็ให้มันต่อยอดขึ้นไป แต่ยามเราตัด สำบาย บ่ต้องมาลิอยู่บ่ยาเขาเจ้าก็ไปถางลงอยู่แล้วใบอ้อย ครับ ผมก็ไปเอาอ้อยอยู่นาผมมาแหละผมมาให้มันถือว่ากินดีครับ ตั๊กแตนเฮาใกล้จะจับคู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็แข็งแรงเป็นปีกเป็นหยังหมดแล้ว ครับ พี่น้องตามที่พี่น้องเห็นก็ปลูกหญ้าหวาน อิสราเอล ไม่กินไข่ดีเพิ่นว่า โอ้ ผมก็แต่ใบอ้อยนี่ให้มันกินมันก็ไข่ได้แล้วมันเก็บขีดหนึ่งสามารถเก็บไข่ตั๊กแตนได้ ห้าขีดหกขีดเนาะ ทีเดียวบ่มีปัญญาสิเลี้ยงพี่น้องเอ้ยไข่ตั๊กแตนน่ะมันหลาย ขีดเดียวสามารถไข่ได้เป็นโลสองโลเนาะ มื้อนั้นผมจบเก็บสองเที่ยได้ สิบสองขีดก็เลยพอเลยยันเลี้ยงบ่ไหว ปั่นให้พี่น้องไปเลี้ยงนำแน่ทั้งแจกทั้งแถม ว่ามันเลี้ยงบ่ไหว พี่น้องเลี้ยงขีดเดียวรับรองว่าเกินคุ้ม อืม เลี้ยงอาหารตรงนี้คือหาง่ายคือใบอ้อยใบอ้อย ชอบหน้าแล้งแต่ว่าสิลำบากแน่ก็สิปลูกอ้อยไว้ปลูกปลูกหญ้าปลูกอ้อย ปลูกหญ้าไว้ให้จักงานสองงานอยู่เพื่อว่าอนาคตหน้าแล้งมันสิอึดเนาะ ตอนนี้บ่อึด ว่าจะเป็นสิก็หา หญ้า ที่ราคาแพงๆหาซื้อนำเขาเจ้ามานี่คันเฮาบ่มีหญ้าก็เนี่ยเฮาใบอ้อยก็โอเคแล้วพี่น้อง เอาช่วงกลางๆมันช่วงปลายมันไว้ มันต่อยอดไปถางเนี่ยในเฮาก็ถางลงอยู่แล้ว ครับครับครับเอาไว้โดนในคลิปพี่น้องซีเบียเอาแค่นี้แล้วพี่น้องอย่าลืมเด้อติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเด้อผู้ที่เลี้ยงตั๊กแตนฟาร์มตั๊กแตนนักกันครับ